อ่ะมาที่หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ ก็ยังหล่อแต่ว่าลุคเปลี่ยนไปค่ะ คุณนิวชัยพลคุณผู้ชมค่ะอัปเดตลุคใหม่นะคะ เพราะอะไรทำไมถึงเป็นลุคนี้แล้วก็ดูผอมลงเนี่ยตัดผมแบบเกรียนเลยค่ะคุณอ่ะมีเหตุผลค่ะ เพราะอะไรไปฟังจากคุณนิวค่ะ
ตัดผมเพื่อที่จะเล่นซีรีส์เล่นหนังเรื่องใหม่อะไรเงี้ยเป็นซีรีส์เรื่องใหม่กับพี่หนุ่มอรรถพร เรื่องชะตาชะตาครับก็รู้สึกว่าเล่นเป็นตำรวจเป็นสายสืบครับก็เลยอยากจะสมบทบาทหน่อยก็เห็นว่าน่าถึงปลายปีนี้ครับถึงปลายปีนี้ประมาณ สี่ห้า กิโลครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็ตั้งใจตั้งใจด้วยครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราไม่ไปฟิตเนสเลย แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายมาเป็นการวิ่งแทนมันเป็นเป็นความสนุกในในความท้าทายเรื่องบทบาทต่างๆของเราด้วยในการลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักอะไรเงี้ยเป็นความท้าทายเป็นการเติมไฟให้กับให้กับการสร้าง character ของเราด้วยครับครับความรู้สึกไม่ได้ไม่ได้ต่างมากแต่รู้สึกตัวเบาลงในเรื่องของการวิ่งการออกกำลังกายถ้าเกิดวิ่งนะจะชัดเจนร่างกายชอบ ใช่ชอบแบบไม่ก็คือนิดหน่อยคือมีความ lean มีกล้ามเนื้อบางส่วนแต่ไม่ได้ไม่ได้ชอบกล้ามปูมากนักอะไรเงี้ยตอนนั้นเคยขึ้นไปแปดสิบเงี้ยเขาแบบจะไม่ค่อยชอบแต่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบอย่างเงี้ยมาประมาณนี้เขาโอเคอะไรเงี้ยครับผมแต่เรื่องทรงผมเขาบอกว่าเออชอบทรงเก่ามากกว่า <laughs> ก็เกริ่นเกริ่นว่าจะตัดผม
แต่ไม่ได้บอกว่าสั้นขนาดนี้
แล้วก็กลับบ้านไปเขาก็ขำกากเลยครับ ถ่ายคลิปไปด้วยมาขำผมกากเลยอ่ะผมก็โอ้ เสียเซลล์หมด <laughs> ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สุดแล้วล่ะในเรื่องของการตื่นตอนเช้าที่ไม่พร้อมกันทำให้อีกคนหนึ่งอาจจะหลับต่อ ยากหรือว่าไม่ค่อยได้เพราะบวกกับการที่มีน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะตื่นปุ๊บเขาอยากเล่นเลยเรื่องน้องแผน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 เดิมคือกลางปีนี้ครับแผนปีนี้ประมาณประมาณช่วงนี้แหละครับจะเริ่มเริ่มปล่อยประมาณมิถุนากรกฎานี้ที่ที่คุยกันไว้นะครับเพราะว่าให้ไปเกิดปีหน้าให้ไปเกิดหลังตรุษจีนปีหน้าอะไรเงี้ยครับผมที่เราคุยกันตอนแรกแต่อยากอยากได้แฝดไหมก็อยากลองดูอยากได้แฝดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็น่าจะสนุกดีน่าจะน่าจะวุ่นวายดีเรายังมีแรงอยู่ในวัยสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยก็ถ้าได้แฝดก็น่าจะเหนื่อยดีแล้วก็สนุกดีมองเป็นเรื่องสนุกมากกว่า
เป็นลุคใหม่เพราะว่าเขาเตรียมที่จะรับงานละครนะคะของพี่หนุ่มอรรถพรด้วยรับบทเป็นแบบว่าเป็นนายตำรวจก็เหมือนอยู่นะ
อืม ใช่
คือตอนนี้เนี่ยคือผอมลงเพราะว่าออกกำลังกายมีการ burn การ
อืม
cardio นะคะทำให้แบบว่าการลดไขมันร่างกายผอมแหละแต่ทีนี้เรื่องทรงผมบอกว่าคุณภรรยาก็ขำอยู่ ก็แอบเสีย
อ่ะ
self อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละนะคะด้วยเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องทายาทนะคะ
ค่ะ
baby ตัวน้อยบอกว่ากะกะว่าจะเตรียมปล่อยแล้วแหละ อยากให้แบบว่าลูกเกิดตอนช่วงหลังตรุษจีน
อืม
นะคะยังไงก็ส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของคุณนิวชัยพลด้วยค่ะ